อะไรครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มื้อนี้เฮาก็ มาเว้าถึงหวยฮานอยกันต่อเด้อครับผม หวยฮานอยนี่มีแต่ออกเบิ่นเบิ่นเบิ่นนะครับผม น่าจะหลุดหลายสำนักมากเลย แล้วก็ไปออกตัวย่อนของเฮาหมู่บ้านอีกต่างหากนะครับผม มันก็เลย ธรรมดาครับ วี ไอ พี นี่หลุดไปเลยนะครับผมหวยก็ออกแต่เบิ่นเบิ่น เขายากครับ เขายากคัก มา พูดคุยกันต่อครับ มาดูผลกันก่อนนะครับผม ผล ฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษก็จะเป็น ข้างบนกับเจ็ดศูนย์ห้าล่างหาเก้า เฮาให้หาเด่นเป็นหาแทนที่จะได้บนล่าง มันก็เจาะบ่ได้หาเก้าหา เจาะบ่ได้หาเก้านะครับผม บนก็มีให้อยู่ครับหาศูนย์ศูนย์หา ได้หาเนาะเมื่อวานเด่นหาเลาะ ลองสี่ ฮานอยธรรมดานี่ สามสองสามเมื่อวานนี่มันให้สามสองตัวแดงเลย ออกย้อนตลอดเลย ล่างก็จะเป็นสามสาม ถ้ามันมันย้อนเขาก็เปอร์เซ็นต์ก็น้อยมากที่จะบ่ถูกเลย แล้วก็ออกเบิ้ลเนี่ยตัดออกไปเลยนะครับเบิ้ลนี่ หวยออกแต่เบิ้ลนั้นหลังๆเนี่ยสองมือสามมือแล้ว ส่วน วี ไอ พี ก็ไป บนก็จะเป็นหนึ่งแปดแปด ล่างแปดหก ถ้ามาเบิ้ลเท่ากับตายเลยแหละครับ มันบ่มีตัวอื่นมาเสริมให้เลยถ้าออกเบิ้ลนี่ มันก็ถือว่า หลุดอยู่แล้วล่ะครับ ก็ เลขก็มีเขามีหลุดเด้อครับผมเฮาก็เฮ็ดเป็นแนวทางตามสูตรของเฮาที่เฮ็ดมาเฮ็ดได้นะครับ ก็ ถ้าหลุดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับผม ก็มาติดตามกันต่อไปครับ ดูกันไปยาวๆครับ ได้หวยลาวกันแน่บ่ครับผม หวยลาวเฮากับเขาอยู่เด้อครับแต่ซื้อหวยนี่เฮาต้องกลับนำเด้อครับมันบ่ว่ามันบ่ได้ตรงๆขนาดนั้นเด้อครับผม ถ้าหวยลาวมัน ก็เขาอยู่เด้อครับ แต่ว่าท่านได้คิดให้แล้วครับว่าท่านได้มีเวลาเด้อครับผม เดี๋ยวเอามื้อนี้เอาฮานอยก่อนเนาะ อันมา แนวทางฮานอยต่อ ส่วนมากถ้าเบิ่นมานี่มันก็เลขหลุดเลยล่ะ น่าจะตายหลายสำนักดังๆ แล้วมื้อนี้ก็รัฐบาลเฮาก็หลุด มัน มันเก่งไว้มันก็หลุดนะครับ เข้าน้อยนะรัฐบาล มื้อนี้ก็เข้าน้อยคือกัน ฟักทองขึ้นมาทำไมลูก มันจะออกย้อนอีกบ่มื้ออื่น ออกย้อนคือว่า เด่นเป็นหา มันจะมา มาหาขาเฮาอีกบ่ มันจะไปแต่น้อยปลอมน่ะ มื้อนี้ก็ไปสี่สาม แป๊บนึงนะครับ มื้ออื่นจังไหนน้อนี่ มา แนวทางนะครับมื้ออื่นหวยฮานอย มื้ออื่นหวยฮานอย ประจำงวดวันที่ สอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้เด่นเป็นหนึ่งนะครับ รองเป็นสอง เด่นเป็นหนึ่งรองเป็นสองนะครับผม เด่นตัวแดงก็จะมีหนึ่งสามหนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด มาบ่ครับ ร่องก็จะเป็น สองศูนย์สองเจ็ดสองห้าสองเก้า นี่แหละครับผม แนวทางด้วยครับ ก็ เลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับผม อันนี้เฮ็ดตามสูตร หวยมันก็ออกเบิ้ลออกหยังไปแน่ย้อนไปแน่ ย้อนก็ย้อนเกือบทุกมื้อเลยช่วงหลังๆก็เบิ้ลอีกมันก็จับ ยากแน่ครับผม อาจารย์ดังๆก็น่าจะหลุดหลายนะช่วงนี้นะครับผม ก็ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่มารับชม ให้ขอให้เฮงๆเรื่อยๆกันทุกคนนะครับ